เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup สิบหกนาฬิกาสิบสามนาทีฝนถล่มกรุงเทพปริมาณฝนรวมสูงสุดเขตดอนเมือง สามสิบสองจุดห้า มิลลิเมตร ขณะพบลูกเห็บตกย่านรามอินทราเขตคันนายาวมีนบุรีและหนองจอก สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนิพนธ์ขอประชาชนระมัดระวังในการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์และปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดเพื่อลดอุบัติเหตุ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีชนินรองโฆษกพรรคเพื่อไทยตั้งข้อสังเกต BTS ทวงหนี้รัฐบาลเป็นละครฉากใหญ่เพื่อสืบทอดอำนาจให้กับกลุ่มทุนในสังกัดหรือไม่ ล่าสุด สิบหกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีจังหวัดพังงารั้งไม่อยู่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยืนยัน สี่ รายเสี่ยงสูงอีก หนึ่งร้อย รายคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดออกคำสั่งเฝ้าระวัง เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup